สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเรียนรู้พระสมเด็จกันนะครับ วันนี้จะสอนวิธีการดู เอ่อ เนื้อหาของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ขอบล่างฟันหนูนะครับ ทักษะในการดูพระนะครับ เราจะ ดูเพียงแม่พิมพ์เพียงอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เราจะต้องดู เอ่อ เนื้อหามวลสารแล้วก็ผิวธรรมชาติความเก่าของพระ นะครับ การเรียนรู้มันต้องผสมผสานกันนะครับ ไม่ใช่เรียนรู้เฉพาะจุดนะครับ บางคนเนี่ยเรียนรู้ดูเฉพาะการงอกของพระ ดูด้วยกล้องจุลทรรศน์เพียงอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เราอย่าเอาความรู้สึกของตัวเองไป วิเคราะห์เก๊แท้ของพระในยุคที่เราเกิดไม่ทันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ถ้าเป็นยุคสมเด็จโตสร้างจริงๆแล้วนะครับ เราจะต้องมีทักษะสามอย่าง เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ก็คือทักษะแรกก็คือการเข้าใจแม่พิมพ์ของช่าง แกะนะครับ มีช่างหลวงช่างสิบหมู่นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกช่างชาวบ้านนะครับ หลักการแกะของท่านจะมีเอกลักษณ์เฉพาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคนที่จะมาเรียนรู้พระสมเด็จ วัดระฆังได้เนี่ยจะต้องเข้าใจ รายละเอียดของแม่พิมพ์พระทั้งหมดนะครับ ที่มี ด้วยกันประมาณหกร้อยกว่า บล็อกแม่พิมพ์นะครับ หลักง่ายๆนะครับ เราจะต้องจำ จุดไหนบ้างนะครับ วันนี้ตั้งหน้าพระให้ทุกคน เอ่อสององค์ด้วยกันนะครับ ลองดู อันนี้เป็นพิมพ์ขอบล่างฟันหนูนะครับ ที่สมเด็จโตท่าน ได้จัดสร้างไว้โดยช่างหลวงวิจิตร <coughs> นฤมลเป็นผู้แกะถวายนะครับ แล้วก็นำ แม่พิมพ์เนี่ยมากดทำพระนะครับ ซึ่งพระก็จะมีลักษณะ เอ่อเอกลักษณ์ของท่านนะครับ ก็คือขอบตรงบริเวณนี้นะครับ เขาจะมีลักษณะเป็นเส้น นะครับ เป็นเส้นนูนๆขึ้นมานะครับ สองเส้น เส้นสั้นข้างหนึ่งแล้วก็ยาวข้างหนึ่งนะครับ ถ้าติดชัด อันนี้ก็คือเป็นบล็อกเลยเป็นที่มาของขอบล่างฟันหนูนะครับ จุดหลักๆในการดูแม่พิมพ์คือจุดแรกนะครับ ก็ ดูที่เส้นบังคับพิมพ์นะครับ ด้านนี้จะมีลักษณะการแกะวิ่งหรือว่าเส้นบังคับพิมพ์จะมา จบอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านนี้เนี่ยก็วิ่งจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับแล้วก็เส้นซุ้มครอบแก้วเป็นลักษณะแบบหวายผ่าซีกนะครับเกศแบบไม่ทะลุซุ้มนะครับเป็นเกศจรดซุ้มพระเกศนี้เอียงมาทางด้านซ้ายมือขององค์พระนะครับฝ่ามือเรานะครับพระพักก็จะมีลักษณะกลมนะครับอันนี้ก็จะเป็นพระพระพักเอ่อ เรียวคางแหลมนะครับ แล้วก็เส้นคอปรากฏหรือไม่มีปรากฏก็จะเห็นปรากฏลางๆใบหูนะครับก็จะมีบ้างไม่มีบ้างติดส่วนใหญ่พิมพ์นี้จะไม่ค่อยเห็นใบหูชัดนะครับก็จะเป็นแค่ จุดเล็กๆหรือจุดสังเกตที่บางทีเราเอ่อมองแทบไม่เห็นนะครับแนวหัวไหล่ก็จะมีลักษณะเป็นไหล่ยกนะครับแล้วก็เราก็จะเห็นเส้น ชายจีวรหรือเส้น เส้นสังกตินะครับพาดตรงบริเวณนี้นะครับอาองค์นี้เนี่ยเราจะไม่เห็นนะครับองค์นี้เนี่ยเราจะเห็นผิวเปิดเดี๋ยวผมให้ดูผิวตรงนี้นะครับว่าผิวเปิด ของพระแท้จะต้องมีลักษณะแบบไหนองค์นี้จะมีคราบ จับผิวค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็พระเนี่ยเขาจะมีลักษณะ ลำตัวเป็นทรงแบบ B shape อันนี้ก็จะเป็นหน้ากลมหน่อยออกจะใหญ่นะครับอันนี้ก็จะหน้าออกออกออกยาวๆนะครับก็สององค์นี้ก็จะเป็นพระพักเล็กนะครับมันมีพระพักใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับคือหน้าใหญ่เอวเล็กนะครับก็จะเป็น ทรง V shape นะครับการทิ้งแขนของพระนะครับมีด้วยกันสามแบบนะครับคือทิ้งแขนหักศอกนะครับแล้ว ก็โค้งหักศอกอีกทีหนึ่งแล้วก็โค้งวัดขึ้นไปนะครับองค์นี้ก็จะเป็นทิ้งแขนหักศอกนะครับแล้วก็โค้งแล้วก็หักศอก วัดขึ้นไปขึ้นข้างบนนะครับทำเวลาเราเห็นพระก็เหมือนกับพระนั่งยกไหล่ขึ้นเห็นไหมฮะ ซอกรักแร้ด้านซ้ายจะสูงกว่าด้านขวานะครับผนัง ซอกตรงนี้จะลึกกว่าด้านนี้นะครับส่วนอีกแบบหนึ่งก็จะมีลักษณะหักศอกข้างเดียวนะครับและตรงนี้เป็นเส้นโค้ง นะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะมีลักษณะโค้งทั้งสองข้างเลยนะครับ จะไม่ค่อยมีหักศอกแต่มีเส้นชายจีวรเชื่อม หัวเข่าก็จะมีลักษณะนูนสูงด้านซ้ายนะครับด้านขวาก็จะต่ำแล้วก็ตรงนี้ก็จะนูนสูงกว่า ด้านนี้นะครับแล้วก็ตรงเส้นตรงแนวบริเวณนี้จะสูงกว่าตรงนี้นะครับทำให้เรามองเห็นหัวไหล่ หัวเข่าของพระนะครับจะสูงกว่า อย่างชัดเจนนะครับส่วน <coughs> ฐานทั้งสามนะครับเขาจะต้องมีลักษณะ แนวตรงนี้นะครับแนวตรงนี้กับแนวตรงนี้จะต้องเอ่อสัมพันธ์กันและตรงนี้เขาจะมีลักษณะลึก กว่าทั้งสองด้านนะครับทั้งสอง ทั้งสองเอ่อบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้กับบริเวณนี้จะสูงกว่าบริเวณนี้คือผนัง ตรงนี้นะครับก็จะเสมอกับผนังด้านนี้ ฐานเป็นฐานเขียงนะครับก็จะมี แนวตัดหรือว่าแนวเอียงคล้ายกับคางหมูนะครับก็สังเกตดูอันนี้คือการดูไล่แม่พิมพ์แบบง่ายๆนะครับทีนี้เรามาดูเนื้อหาของพระกันนะครับเราก็จะให้ทุกคนได้ดูนะครับเรียนรู้พระพวกนี้ค่อยๆศึกษาเรียนรู้แล้วก็ ทำความเข้าใจไปทีละ ทีละจุดนะครับภาคนี้จะมีลักษณะด้านหน้าตรงพระพักตร์เนี่ยผิวเขาจะเปิดนะครับเราก็จะเห็นเนื้อพระที่มีผิวเปิดจะมีลักษณะขาวอมเขียวเห็นไหม เนื้อที่ผิวเปิดก็จะมีลักษณะไม่ขาวแบบขาวจั๊วเหมือนพระเหมือนเนื้อเนื้อเนื้อพระใหม่หรือเนื้อปูนใหม่นะครับเขาจะมีคราบเก่าปรากฏอยู่ส่วนผนังด้านในที่เป็นคราบสีน้ำตาลนี้เกิดจากคราบของน้ำมันตังอิ้วหรือน้ำมัน น้ำอ้อยเคี่ยวตัวประสานนะครับเขาก็จะ สร้างคราบของเขาขึ้นมานะครับพระองค์นี้อายุหนึ่งร้อยแปดสิบปีแล้วนะครับเกือบถึงสองร้อยปีแล้วนะครับซึ่งเป็นพระที่สร้างหรือว่ามีอายุห่างจากพระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยประมาณสามสิบกว่าปี นะครับหลักการดูก็ ประมาณนี้นะครับเราไล่พิมพ์ไล่ ผิว ไล่มวลสารดูธรรมชาติการสึกของแม่พิมพ์นะครับเพราะว่าพระองค์นี้จะต้องมีการสึกปรากฏให้เราเห็นเพราะสมัยก่อนเขาไม่มีตลับใส่นะครับเขาทำได้อย่างเวลาแจกใครได้รับพระแจกหนึ่งองค์เนี่ยเขาก็จะ คนจนไม่มีฐานะก็จะเย็บเป็นถุงผ้าแล้วก็เอาพระเนี่ยใส่ ลงไปในถุงผ้าแล้วก็นำติดตัวไว้คล้องคอไว้นะครับถุงผ้านี้ก็ เเวลาไปโดนเหงื่อโดนไอเหงื่อของคนที่ แขวนติดตัวไว้เนี่ยเขาก็จะไอเหงื่อเขาก็จะซึมผ่านถุงผ้าเข้าไปเ เปียกเนื้อพระนะครับผ่านกาลเวลาไปเนี่ยพระก็จะมีความเปียกชื้นเปียกชื้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับเท่ากับว่าพระอันนี้มันก็จะถูกถุงผ้าเนี่ยขัดสีถูตลอดนะครับทำให้พระเนี่ยเขาจะมีลักษณะผิวที่สึกกร่อน ไปตามกาลเวลาเห็นไหมด้านหลังนี้ก็จะมีลักษณะการสึกให้เราเห็น เราไล่ลงมาเลยเห็นไหมเราก็จะเห็นแนวพระที่เขาสึกกร่อนเนื้อในจะมีลักษณะคล้าย เหมือนแก้วใสๆนะครับที่เขาเรียกว่าเนื้อเทียนนะครับที่เขาเรียกเนื้อเทียนชัยก็เรียกนะครับอันนี้ก็คือลักษณะ เอกลักษณ์ของ เนื้อพระสมเด็จนะครับซึ่งของปลอมเนี่ย ไม่สามารถทำเลียนแบบเนื้อหาแบบนี้ได้แน่นอน เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือจุดหลักๆที่ทุกคนจะต้องรู้ผิวด้านหลังมีการแตกลานนะครับ ที่มีลักษณะเป็นการแตกแบบตื้นๆนะครับ แต่การแตกพวกนี้มันแตกจาก แตกจากการพระหรือว่าปูนที่มีการหดตัวหรือว่าคายความชื้นของเขาไปตลอดเวลานะครับ ตรงนี้เนื้อเขาจะเปิดเห็นเนื้อของพระเนี่ยชัดเจนเนื้อ เนื้อพระก็เห็นเปลือกพระชัดเจนเห็นไหมลักษณะทางกายภาพของพระเราจะต้องรู้ดูให้เข้าใจนะครับถ้าศึกษาจากของจริงเนี่ยจะชัดเจนกว่า ภาพวิดีโอที่ผมนำมาสอนนะครับ อันนี้ก็คือขอบด้านข้างนะครับก็พยายามไล่ดู นะครับ ธรรมชาติพวกนี้มันไม่ได้ใครไม่สามารถทำปลอมได้เนื้อหาแบบนี้ก็ไม่มีใครสามารถทำเลียนแบบได้ทีนี้เรามาดูองค์นี้นะครับองค์นี้ผิวของเขาหรือว่าคราบจะน้อยกว่าแต่ผิว ของพระเนื้อพระเนี่ยเขาจะเปิดเห็นไหม เราจะเห็นด้านหน้าเนี่ยเนื้อตรงบริเวณด้านหน้าเขาหายไปหรือว่าเขาเรียกว่าสึกไปเนื้อในเขาจะออกอมเหลืองเห็นไหมผิวเปลือกผิวจะมีลักษณะแห้ง เกิดจากคราบของตะกันปูนที่ องค์พระเขาสร้างเปลือกผิวของเขาขึ้นมาตรงบริเวณเส้นซุ้ม เขาก็จะมีการสึก เนื้อเขาหายไปเห็นไหมทำให้เราเห็นเนื้อของเขาเปิด เนื้อที่เปิดในลักษณะแบบนี้คือเนื้อพระสมเด็จแท้นะครับซึ่งเป็นเนื้อเทียนชัยที่ สมเด็จโตท่านสร้างและปลุกเสกในเนื้อเทียนพวกนี้เราก็จะเห็นจุดขาวๆหรือผงมวลสารขาวๆที่เรียกว่าผงวิเศษทางด้านนี้เนี่ยผิวไม่เปิดเห็นไหม ผิวไม่เปิดทำให้เราเห็นพระอันนี้เป็นเนื้อผิวปูน แก่งธรรมดาทั่วไปแล้วก็จะมีลักษณะผิวแห้ง นวลนะครับ อันนี้คือขอบด้านข้าง เราก็จะเห็นผิวของเขามีลักษณะแห้งตรงนี้มีรอยสึกก่อน อันนี้ก็จะมีรอยสึกก่อน เนื้อบริเวณนี้เราก็จะเห็น ผิวของเขาสึกก่อน เราก็จะเห็นเนื้อในของเขาคล้ายกับเนื้อเทียน นะครับ และผิวของเขาจะต้องมีลักษณะแห้งตรงนี้มีพระ เนื้อที่ชำรุด เสียหายนะครับ เกิดจากกาลเวลานะครับพระพวกนี้เราไม่สามารถที่จะทำเนื้อหาแบบนี้ได้แน่นอนนะครับผมกล้าท้าเลยนะครับใครบอกว่าพระอันนี้ปลอมนะครับ เรามาสาบานต่อหน้าสมเด็จโตได้นะครับถ้าผมนำพระปลอมมา หลอก ให้ทุกคนเรียนรู้นะครับถือว่าผม ก็ เป็นคนที่มีความผิดถูกไหมฮะเพราะนั้นสมเด็จโตยังไงท่านต้องลงโทษผมพูดมา ห้าหก ปีแล้วนะครับ ถ้าผมนำพระปลอมมาสอนนะครับ ผมก็คงต้องวิบัตินะครับ ส่วนใครที่มองพระแท้แบบนี้เป็นพระปลอมนะครับ ส่วนใหญ่ ก็จะวิบัติเส้นเดียวกัน เพราะว่าคุณไม่มีความรู้แถมยังปรามาส แต่ถ้าคุณมีความรู้หรือว่ารู้อยู่แล้วว่าพระแบบนี้แท้ แต่คุณก็ยังมีความ เจตนาที่จะพูดให้ร้ายพระแท้ อันนี้ยิ่งหนักนะครับ เพราะว่า ผลกรรมของการดูหมิ่นพระแท้ว่าเป็นพระปลอมนะครับ ทำให้บ้านของคุณไฟไหม้ได้ เพราะว่าคุณมีเจตนา แอบแฝง คุณนำพระปลอมไปขาย หลอกขายคนอื่นแล้วใช้ กลอุบายนะครับ รับประกันเขาหรือใช้คนอื่นมาเป็นเครื่องมือนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกรรมที่หลอกลวงนะครับ ผลของวิบากกรรมพวกนี้มันก็ย่อมส่งผลในปัจจุบันนะครับ ไม่เกินสามเดือนพวกนี้วิบัติไม่เหลือนะครับ อ่าเพราะนั้นเวลา เอ่อจะสวดพระใครนะครับ ดูนิดนึงนะครับ พระพวกนี้ผมอธิษฐานถึงสมเด็จโตนะครับ ถ้าใครพูดไม่ ตรงความเป็นจริงนะครับ ก็ขอให้คนนั้นเนี่ยมีอันเป็นไปนะครับ ทีนี้ด้านหลังการเรียนรู้นี่มันก็จะทำให้ทุกคนต้องศึกษาจากของจริงเท่านั้น ถ้าไม่ศึกษาเรียนรู้หรือไม่เห็นของจริงมาก่อนเนี่ยมัน บอกได้เลยนะครับว่ามันจะเข้าใจพระแบบนี้ค่อนข้างจะยาก แต่ถ้าเห็นของจริงแล้วเนี่ยผมแทบไม่ต้องอธิบายสอน ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งที่คุณได้เห็นนะครับ มันเป็นสิ่งที่ ไม่มีใครสามารถที่จะทำเลียนแบบได้เลย นะครับ พระพวกนี้กาลเวลาเป็นคนสร้างเป็นคนทำให้เกิดขึ้นทั้งนั้น ไม่มี ใครนะครับที่สามารถที่จะทำผิวพระในลักษณะเก่าแห้งและเนื้อในมีลักษณะมันใสคล้ายกับแก้ว ผมเคยเห็นพระของลุงนะครับ เป็นพระไกเซอร์นะครับ พระไกเซอร์ที่สร้างแค่ประมาณสามร้อยกว่าองค์นะครับ เนื้อในใสเหมือนแบบนี้เลย นะครับ ผมเห็นแล้วผมจำติดตาเลยรู้ พอเห็นพระแบบนี้เข้าใจเลยว่าเป็นพระแท้เหมือนพระไกเซอร์ ถ้าใครอยาก เอ่อได้พระไกเซอร์แต่ไม่มีนะครับ ก็บูชาพระ พิมพ์นี้ก็เหมือนคุณมีพระไกเซอร์อยู่กับตัวเองแล้วนะครับ ก็ลองศึกษาเรียนรู้ดูนะครับ วันนี้ผมสอนให้ทุกคนได้ศึกษาประมาณ ใช้เวลาไปประมาณ สิบสี่ นาทีนะครับ สิบสี่ นาทีนี้เป็น สิบสี่ นาทีแห่งความรู้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจ ศึกษาแล้วก็ตั้งใจฟัง เอาความรู้ไป ใช้ กับพระที่ตัวเองได้มีสะสมอยู่นะครับถ้าเห็นมีพระแบบนี้ถือว่าคุณโชคดีมีวาสนานะครับแต่ถ้าเป็นมีพิมพ์นี้แต่เนื้อไม่เก่าแบบนี้ ก็ถือว่ายังไม่ถึงยุคที่สมเด็จโตท่านสร้างนะครับก็ลองเสาะแสวงหาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับถ้าอยากได้พระแบบนี้ก็ลองต้องอธิษฐานสวดมนต์ขอกับสมเด็จโตท่านดูนะครับผมก็สวดมนต์ขอท่านนะครับพระพวกนี้ไม่ใช่ว่าใครจะมีตังแล้วจะได้ครอบครองง่ายๆนะครับต้องมีวาสนาด้วยต้องมีบุญถึงด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสำหรับความรู้ตรงนี้นะครับก็หวังว่าเป็น ประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับไว้ก็จะนำพระแบบนี้มาสอนให้ทุกคนได้ดูได้เอ่อ เห็นหลายๆองค์นะครับวันนี้ก็ถ้าใครอยากดูของเอ่อแบบ พิมพ์นี้นะครับหลากหลายองค์เนี่ยก็ลงเข้ามาเรียนรู้กับผมนะครับผมยินดีให้ความรู้กับทุกคนนะครับไม่ว่าจะ เอ่อ เป็นมือใหม่หรือว่าเรียนรู้อยู่นานแล้วนะครับการเรียนรู้ยังไม่ก้าวหน้าหรือว่ายังไม่พัฒนาไปไหนยังไม่เข้าใจอะไรทั้งสิ้นนะครับมาเรียนรู้ผมแนะนำแป๊บเดียวนะครับผมคลิก วิธีคิดเปลี่ยนทุกอย่างให้นะครับแล้วเดี๋ยวคุณก็จะเริ่มเข้าใจเองนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ